เอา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 ยืนตรงนั้นยืนตรงนั้นยืนตรงนั้น
ข้าไปฟื้น เอาไปยืมยืมยืมเลย
กี่คนกี่คน กี่คน
ลงลงตรงนี้เดี๋ยวที่จับ อ๋ออ๋อ
เอาอยู่ไหมเนาะอันยังอยู่ต่อเลย ยังอยู่ได้ไหม
ยังอยู่ที่
นี่เมย์ครับ
เจตุ้งนะ
ไปเลยครับดูดูคนดูคนนะ
อ๋ออ๋อแกปีเลยที่มันเกิดเลย
จ่ายค่ายานะ
แกปี
นี่พวกเป็นดอกตึ๊บนะ
กี่ลูกกัน
อ๋อเกมาเลยเกอันเกอีกนะ
ที่ฮะ
ยังยังยังต่อได้ไหม
ที่ตุ้งเหรอ
ที่ลุกนะยิงมาเลยก่อน
แกมาคือเกิดแล้ว
อันผีเลยได้ไหมกูเมย์กูเมย์เลยได้นะให้กูให้กู พยายามหน่อยหมุนลงนะ
ตุ้งดำปีนะ เอาแกมาเลยที่ข้างในเกิดเลย เอามาเลยรับตุ้งเตะเลย มันเกิดได้ยังไง ปอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเรื่อง ถ้าเรามีนะ พี่ก็หนึ่งลูกพี่
ที่มันเปียก
ผมว่าต้องจับต้องคน ไม่คนเดียวเลย ใคร อ่ายาบ้านี่ของใครครับ อ่ายอมรับนะ แล้วรับยามาจากไหนยาบ้าเนี่ยรับมาจากไหนไผ่ซื้อมาจากไหน จากตังนะซื้อมามาเท่าไหร่ไผ่ ไผ่ ซื้อมาเท่าไหร่ครับ กี่มัดครับกี่มัด สองมัดนะ ครับแล้วขายออกไปแล้วเหลือกี่ถุงนี่ไผ่ สี่ถุงกว่านะ ครับยอมรับนะไปนะเออเป็นของเรานะ เออแล้วเราเป็นผู้ร้ายเก่าด้วยไหม เคยถูกจับมา จำคุกเท่าไหร่วันก่อนโทษโทษอะไรต้องโทษอะไร ปีกว่านะ เออกลับมาทำอีก ก็ต้องถูกจับอีกนะไปนะ นอกจากไปแล้วนี่ใครมีส่วนร่วมบ้างตรงนี้อ่าที่ที่บ้านนะ ไม่มีนะเออเราทำคนเดียวนะ โอเคโอเค
จะลอยทำอะไรครับจะลอย
นับยา
มัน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 เป็นสามต้นนะ หรอ